สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดำดิ่งกันในโลกที่กฎเกณฑ์แห่งตรรกะต้องพังทลายลง กับเรื่อง Alice Adventures in Wonderland หรือ Alice ในแดนมหัศจรรย์ เรื่องราวสุดคลาสสิกที่ยังคงท้าทายสติปัญญาแล้วก็จินตนาการของเรามาทุกยุคทุกสมัยเลยครับ
คือในวงการวรรณกรรมเนี่ยเขาพูดกันเลยนะครับว่าอลิซได้สร้างแนวทางของตัวเองขึ้นมา ซึ่งมันก็ไม่ใช่คำพูดที่เกินจริงเลยนะฮะ เพราะว่านี่มันไม่ใช่แค่นิทานเด็กธรรมดาธรรมดา แต่เป็นปรากฏการณ์ทางวรรณกรรมที่โดดเด่น แล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแบบสุดๆเลย
เอาละครับ เรามาเจาะลึกกัน หัวใจของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากตัวตน 2 ด้านของผู้เขียนเองเลยฮะ อย่างที่เราเห็นในสไลด์นี้ ด้านหนึ่งคือชาลส์ ดอตสันศาสตราจารย์คณิตศาสตร์ที่ดูจริงจังมากแห่งออกซฟอร์ด แต่อีกด้านหนึ่งกลับเป็น Lewis Carroll นามปากกาที่เขาใช้เขียนผลงานชิ้นเอกที่มันสุดจะไร้สาระ นี่แหละครับคือการปะทะกันระหว่างตรรกะที่เข้มงวด กับความเพ้อฝันที่มันไร้ขีดจำกัดโดยสิ้นเชิง
โอเคครับ ส่วนแรกเลย อัจฉริยภาพอันไร้สาระของนักคณิตศาสตร์ เราจะมาดูกันครับว่าไอ้เรื่องที่เล่ากันเล่นๆบนเรือเนี่ย มันกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกไปได้ยังไง คือมันมีเรื่องเล่าที่แบบน่าสนใจมากเลยฮะ ว่ากันว่าสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย ทรงโปรดปรานหนังสือเล่มนี้มาก ถึงขนาดรับสั่งให้ผู้เขียนส่งผลงานเล่มถัดไป มาให้ทันทีที่ตีพิมพ์เลย ลองนึกภาพความประหลาดใจของพระองค์ดูสิครับ เมื่อหนังสือที่ได้รับกลับเป็นบทความวิชาการว่าด้วย determinant โอ้โห มันโชว์ให้เห็นความแตกต่างแบบคนละขั้วระหว่างนักคณิตศาสตร์กับนักเล่านิทานในคนคนเดียวกันได้ชัดเจนสุดๆเลย มาถึงส่วนที่ 2 กันครับ ลงไปในโพรงกระต่ายแล้วล่ะ การเดินทางของเอลิสเนี่ยมันเริ่มขึ้นง่ายๆเลยนะฮะ ในบ่ายวันหนึ่งที่แบบโคตรน่าเบื่อเลย ขณะที่เธอนั่งอยู่ริมตลิ่งกับพี่สาว
คือทุกอย่างมันเริ่มจากความคิดในหัวของอลิซเองเลยฮะที่ว่าหนังสือที่ไม่มีรูปภาพหรือบทสนทนาเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรกัน ประโยคนี้มันบอกนิสัยของเธอได้ดีเลยนะครับว่าเป็นเด็กที่ช่างสงสัย แล้วก็ค่อนข้างจะใจร้อนนิดหน่อย ซึ่งคุณสมบัตินี้นี่แหละครับที่จะพาเธอไปสู่การผจญภัยครั้งสำคัญ
แล้วทันใดนั้นเองครับ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อกระต่ายขาวตัวหนึ่งที่สวมเสื้อกั๊กแล้วก็บ่นเรื่องเวลาวิ่งผ่านหน้าเธอไป ด้วยความสงสัยล้วนๆเลย อลิสวิ่งตามไป แล้วก็ตกลงไปในโพรงกระต่ายขนาดใหญ่แบบไม่ทันได้ตั้งตัว แต่ไอการตกลงไปเนี่ยมันไม่ใช่การตกแบบธรรมดาทั่วไปนะฮะ มันเริ่มเหมือนอุโมงค์ยาวๆ แล้วก็ดิ่งลงเหมือนบ่อลึกก็จริง แต่ว่ามันกลับช้าพอที่อลิสจะมีเวลาเหลือเฟือให้มองไปรอบๆตัว เธอเห็นทั้งตู้หนังสือ ชั้นวางหนังสือ หรือแม้กระทั่งแผนที่ที่ติดอยู่ตามผนัง ก่อนที่ตัวเธอจะค่อยๆ ร่อนลงบนกองใบไม้แห้งอย่างนุ่มนวล เป็นการเริ่มต้นที่มันประหลาดมากๆเลยครับ พอลงมาถึงพื้นปุ๊บนะฮะ ปริศนาแรกก็รออยู่เลย อลิสอยู่ในห้องโถงที่ประตูทุกบานถูกล็อก แต่แล้วเธอก็ไปเจอกุญแจทองดอกจิ๋วซึ่งไขประตูบานเล็กที่ซ่อนอยู่ได้ ปัญหาก็คือตัวเธอน่ะใหญ่เกินกว่าจะเข้าไปในสวนสวยๆที่เห็นอยู่อีกฟากได้ จนกระทั่งเธอพบขวดที่มีป้ายเขียนว่า ดื่มฉันสิ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอได้รู้จักกับตรรกะสุดประหลาดของที่นี่ ที่การกินและดื่มสามารถเปลี่ยนขนาดร่างกายได้ ไปกันต่อในส่วนที่ 3 ครับ โลกที่มันเริ่มจะพิศวงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งใน part นี้นะครับ เราจะเห็นเลยว่าแก่นสำคัญของเรื่องมันคือการที่ตัวตนของอลิสเริ่มสั่นคลอนจากการที่ร่างกายของเธอเปลี่ยนขนาดไปมานี่แหละ
และนี่ก็คือคำถามที่มันสำคัญมากๆเลยครับ ที่มันคอยตามหลอกหลอนอาลิสอยู่ตลอด ฉันเป็นใครกันแน่ คำถามนี้มันดังก้องขึ้นมาเลยเมื่อการรับรู้ตัวตนของเธอเริ่มพังทลายลงท่ามกลางความวุ่นวายของแดนมหัศจรรย์
ไอ้วิกฤตตัวตนของอลิสเนี่ยมันแสดงออกมาหลายทางมากเลยครับ คือแบบความรู้ที่เคยมีมันผิดเพี้ยนไปหมด4คูณ5ได้ 12 ความรู้ทางภูมิศาสตร์ก็มั่วไปหมด บทกวีที่เธอเคยท่องได้ก็กลายเป็นบทล้อเลียนไปซะงั้น เธอถึงกับสงสัยว่าตัวเองอาจจะกลายเป็นเด็กคนอื่นไปแล้วหรือเปล่า ยิ่งตอนที่ตัวใหญ่ขึ้นจนร้องไห้เป็นบ่อน้ำตา แล้วก็ตัวเล็กลงจนต้องว่ายน้ำอยู่ในบ่อน้ำตาของตัวเองอีก ความสับสนวุ่นวายพวกนี้มันส่งผลกระทบต่อจิตใจของเธอโดยตรงเลยครับ
โอเคครับ จากนี้ไปเราจะไปเจอกับเหล่าตัวละครที่เรียกได้ว่า โดดเด่น และก็พิลึกกึกกือที่สุดในแดนมหัศจรรย์กันบ้างครับ พอมาถึงตรงนี้เราจะเห็นคำแนะนำที่มันแบบคนละขั้วกันเลยฮะหนอนผีเสื้อให้คำแนะนำที่พอจะจับต้องได้ แต่ก็ยังคลุมเครืออยู่ดี ในขณะที่แมวเชสเชอร์ให้คำแนะนำเชิงปรัชญาที่ฟังแล้วขนลุกนิดๆว่าที่นี่เราทุกคนบ้ากันหมดนั่นแหละ มันสะท้อนให้เห็นตรรกะที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วของตัวละครในดินแดนแห่งนี้จริง ๆ อ๋อ แล้วก็ก่อนที่จะไปเจอแมวเชเชอร์เนี่ย เธอก็ไปเจอเรื่องบ้าๆมาอีกเรื่องหนึ่งก่อน นั่นคือทารกในบ้านของดัชเชสที่จามไม่หยุดเลย เพราะพริกไทย ก่อนที่จะกลายร่างเป็นหมูไปต่อหน้าต่อตาเธอซะอย่างนั้น
แล้วก็มาถึงฉากที่ทุกคนน่าจะจำกันได้ดี งานเลี้ยงน้ำชาที่ไม่เคยจบสิ้น เหตุผลเบื้องหลังความไร้สาระนี่ก็คือ ช่างทำหมวกเคยทะเลาะกับเวลา ในงานคอนเสิร์ตของราชินีครับทำให้เวลาหยุดนิ่งอยู่ที่6โมงเย็นตลอดกาล สำหรับพวกเขาแล้วมันคือเวลาน้ำชาเสมอ นี่มันแสดงให้เห็นว่าแนวคิดนามธรรมอย่างเวลา กลายเป็นสิ่งที่มีตัวตน แล้วก็สามารถพังทลายลงได้ในแดนมหัศจรรย์แห่งนี้
และก็แน่นอนครับ ในงานเลี้ยงน้ำชาสุดเพี้ยนนี้ มันก็ต้องมีปริศนาอมตะที่ไม่มีใครตอบได้ทำไมนกเรเว่นถึงเหมือนโต๊ะเขียนหนังสือ การตั้งคำถามที่จงใจให้ไม่มีคำตอบแบบนี้ คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดของโลกที่ปฏิเสธเหตุผลและตรรกะโดยสิ้นเชิงเลยฮะ
เอาละครับ เรากำลังจะเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องกันแล้ว ที่สนามเล่นโครเคของราชินี ซึ่งที่นี่แหละครับ ที่ความไร้สาระของแดนมหัศจรรย์ มันได้เปลี่ยนจากความสับสนงุนงง ไปสู่ความอันตรายอย่างแท้จริง คือที่นี่มันคือความโกลาหลแบบสมบูรณ์แบบเลยฮะ ลองนึกภาพตามนะ ไม้ตีคือนกฟลามิงโกที่มีชีวิต ลูกบอลคือเม่นที่วิ่งไปมา ประตูก็คือทหารที่ต้องโค้งตัว ทุกคนเล่นพร้อมกันแล้วก็เถียงกันตลอดเวลา แล้วที่พีคที่สุดคือ หัวของแมวเชสเชอร์ลอยขึ้นมากลางอากาศทำให้เกิดการถกเถียงสุดประหลาดว่าจะตัดหัวสิ่งที่ไม่มีตัวได้ยังไง แล้วก็แน่นอนฮะ ประโยคเด็ดติดปากของราชินี ตัดหัวมันซะ นี่คือเสียงของอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ที่ใช้ความตายเป็นคำตอบสำหรับทุกปัญหาในโลกที่ไร้ซึ่งตรรกะใบนี้
คือจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับราชินีโพแดงเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวละครบ้าๆตัวหนึ่ง แต่เป็นตัวแทนของภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุด ที่ซึ่งความไร้เหตุผลไม่ได้แค่สร้างความสับสน แต่กลายเป็นอาวุธสำหรับกดขี่ผู้อื่น ในโลกที่ตรรกะไม่มีอำนาจใดๆ จะไปต่อกรกับอำนาจเผด็จการได้เลย
ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็พาเราวนกลับมาที่บทสรุปเดิมครับ ที่มันเชื่อมโยงกับตัวตนสองขั้วของผู้เขียน หนังสือเล่มนี้ผสมผสานตรรกะอันเข้มงวดของนักคณิตศาสตร์ เข้ากับอิสรภาพที่ไร้ขีดจำกัดของความฝันได้อย่างน่าทึ่งมาก และนี่คือสิ่งที่ขับเคลื่อนเรื่องราวทั้งหมดเอาไว้ครับ
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่เป็นเหมือนหัวใจของหนังสือเล่มนี้เลยก็ว่าได้ครับว่า เมื่อขีดจำกัดของตรรกะถูกผลักไปจนสุดทางแล้ว อะไรคือสิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดถึงความหมายที่ลึกซึ้งของมันกันต่อไปครับ